ปริญญามองคำร้องกกต.ยุบก้าวไกลขัดโผล่พรรคการเมืองชี้ข้ามขั้นตอนเปรียบอัยการส่งฟ้องโดยไม่แจ้งข้อหาจับตาวันที่ 18 มิถุนายนนี้ศาลสั่งไต่สวนหรือไม่ เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2567 ดร.ปริญญาเทวานฤมิตกุลคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการมีเรื่องมาเคลียร์บายศิโรตม์ ผ่านทาง YouTube มติชนทีวีถึงแนวทางในการต่อสู้คดียุบพรรคก้าวไกลตอนหนึ่งว่าส่วนตัวมองว่าประเด็นโต้แย้งที่พรรคก้าวไกลแถลงมีประเด็นที่น่าสนใจ ไม่เพียงแต่เนื้อหาว่าจะยุบหรือไม่ยุบตามที่กกต.ได้ร้องแต่ยังมีประเด็นในเรื่องขั้นตอนด้วย ทั้งนี้ส่วนตัวยอมรับว่าแม้จะเข้าใจว่าคำร้องของกกต.มีข้อบกพร่องแต่เมื่อได้อ่านจริงๆคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และยิ่งฟังทางฝั่งโกเกตยิ่งเห็นเลยว่าทำไมกกต.ต้องออกมาแก้ขนาดนั้น เดิมส่วนตัวเข้าใจว่ากกต.ได้ร้องเฉพาะมาตรา 92 1 ของพรป.พรรคการเมืองที่เมื่อกกต.มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองใดกระทำการการล้มล้างการปกครองให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคการเมืองนั้น ดังนั้นเมื่อพิจารณาอย่างรวดรัดก็พอจะเข้าใจได้ว่ากกต.คงถือว่าทั้งฝ่ายผู้ร้องคือกกต.ทั้งฝ่ายผู้ถูกร้องคือพรรคก้าวไกลได้แก้ข้อกล่าวหาจนจบแล้วในคำร้องที่แล้วจึงยื่นต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคเลย แต่เมื่อพิจารณาในตัวคำร้องนี้ที่กกต.เสนอศาลกลับมีการร้องให้ยุบพรรคตามมาตรา 92 2 มาด้วย นั่นคือกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองซึ่งถือเป็นข้อหาใหม่ ยิ่งข้อหาใหม่นี้มีปลายทางคือโทษประหารชีวิตเพราะพรรคการเมืองสถานะตามกฎหมายไทยคือเป็นนิติบุคคล เป็นบุคคลตามกฎหมายฉะนั้นการยุบพรรคเท่ากับประหารชีวิตพรรคการเมือง นี่จึงเป็นเรื่องใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพรรคใดก็แล้วแต่จึงจำเป็นต้องทำตามขั้นตอนตามพรป.พรรคการเมือง ซึ่งตามขั้นตอนของมาตรา 93 ของพรป.พรรคการเมืองเขียนชัดเจนว่าเมื่อปรากฏต่อนายทะเบียนว่าพรรคการเมืองใดกระทำการตามมาตรา 92 ให้นายทะเบียนรวบรวมข้อเท็จจริง และพยานหลักฐานพร้อมทั้งเสนอความเห็นต่อกกต.เพื่อพิจารณาทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการกำหนด นี่จึงมีประเด็นว่าถ้ายุบพรรคด้วยเหตุการณ์กระทำที่ล้มล้างการปกครองต่อให้ศาลวินิจฉัยแล้วแต่ถ้าเป็นคำร้องใหม่ตามพรป.พรรคการเมืองสมมุติว่าผู้ถูกร้องได้ยุติการกระทำแล้วตามคำร้องแรกเหตุในการยุบพรรคตามพรป.พรรคการเมืองมันก็ต้องหมดไป แต่ถ้าศาลสั่งให้ยุติการกระทำแต่ผู้ถูกร้องยังดำเนินการอยู่กกต.ก็ต้องให้ฝ่ายถูกร้องยุบพรรคได้แก้ต่างอยู่ดี ถ้าเปรียบข้อหาใหม่นี้กับการที่อัยการสั่งฟ้องในข้อหาซึ่งไม่เคยมีการแจ้งข้อหาต่อผู้ต้องหา แล้วยังไม่เคยให้ผู้ถูกฟ้องแก้ข้อกล่าวหาเลยวิธีการสั่งฟ้องแบบนี้ เมื่อไปถึงศาลทั่วไปศาลปัดตกหมดเพราะถือว่าสั่งฟ้องมาโดยไม่ได้ตั้งข้อหาต่อผู้ต้องหาเลย อันนี้เป็นประเด็นใหญ่ที่มีข้อบกพร่องมาจริงๆดร.ปริญญาระบุ ดร.ปริญญากล่าวด้วยว่าเดิมเรื่องเหล่านี้ในทั้งฉบับ 2540 2550 ไม่มีการสั่งให้ยุติการกระทำในเรื่องที่เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครอง มีการบัญญัติไว้เสมอว่าถ้าผู้ที่กระทำเป็นพรรคการเมืองแล้วถูกศาลสั่งให้ยุติการกระทำศาลรัฐธรรมนูญอาจสั่งให้วินิจฉัยยุบพรรคการเมืองนั้นได้ด้วย กล่าวคือภายใต้รัฐธรรมนูญ 2540 2550 กกต.ร้องทีเดียวถึงยุบพรรคได้เลย แต่พอมาเป็นรัฐธรรมนูญปี 2560 เรื่องนี้ถูกตัดทิ้งไปจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมกกต.ถึงมาร้องอีกคำร้องหนึ่ง ดังนั้นหากจะเทียบมาตรา 92 พรป.พรรคการเมืองกับกฎหมายอาญาก็เหมือนกับฐานความผิดที่มีโทษประหารชีวิตส่วนมาตรา 93 บอกกระบวนการในการพิจารณา ถ้าเกิดเหตุตามมาตรา 92 เมื่อไหร่นายทะเบียนพรรคการเมืองในทีนี้คือเลขาธิการกกต.ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเสนอต่อกกต.ส่วนมาตรา 93 ถ้าเทียบกับคดีอาญาก็เหมือนวิธีพิจารณาความอาญา ขั้นตอนในการทำคำร้องอัยการจะส่งฟ้องต่อศาลต้องทำอย่างไรบ้าง เรื่องนี้จึงกลายเป็นว่าถ้าหากกกต.สามารถเลือกได้ว่าจะใช้มาตรา 93 หรือจะฟ้องเองโดยไม่ต้องมีการไต่สวนตามระเบียบก็จะกลายเป็นว่ากกต.จะมีอำนาจในลักษณะที่ว่าอยากสั่งประหารชีวิตพรรคการเมืองใด ก็ไม่ต้องฟังเขาเลยยิงตรงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญได้หมดทั้งที่มาตรา 93 ระบุชัดว่าก่อนส่งศาลรัฐธรรมนูญนายทะเบียนต้องรวบรวมหลักฐานข้อเท็จจริงตามระเบียบและส่งกเกตพิจารณาก่อน ถ้ามติเห็นว่ายุบถึงจะส่งศาลรัฐธรรมนูญได้โดยไม่มีส่วนใดของกฎหมายเปิดให้กกต.ข้ามขั้นตอนได้เลยดังนั้นผมในฐานะนักกฎหมายเห็นว่าคำร้องนี้ของโกเกตขัดพรป.พรรคการเมืองด้วยซ้ำไปดร.ปริญญากล่าว ดร.ปริญญากล่าวต่อว่าอย่างไรก็ตามเรื่องนี้อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรแต่ตามปกติในศาลอื่นการต่อสู้ในเรื่องของกระบวนการสั่งฟ้องไม่ชอบด้วยกฎหมายถือว่า เป็นข้อต่อสู้ที่มีน้ำหนักถึงขั้นยกฟ้องมาแล้วเยอะแยะแต่ในศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านเหมือนจะไม่ค่อยให้น้ำหนักเท่าไหร่นัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอฟังศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งว่าจะกำหนดประเด็นอะไรออกมาจะให้มีการไต่สวนหรือไม่แล้วจะไต่สวนกี่ประเด็นเป็นประเด็นอะไรบ้างแล้วจะรับฟังพยานหลักฐานขนาดไหนซึ่งคดีนี้จะสั้นจะยาวทั้งหมดอยู่ที่ผลในวันที่ 18 มิถุนายนนี้